นี่นะครับก็คือการ drift นะครับของรถ Gokart Pro ผมบอกเลยว่าแบบมันๆมากๆ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการรีวิวรถ Gokart ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจาก Segway นะครับ นั่นก็คือ Ninebot Gokart Pro นั่นเองครับ โดย Ninebot Gokart Pro เนี่ยมันเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับ จากค่ายของ Segway ทั้งหมดเนี่ยจริงๆมันมีอยู่ทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นล่าสุดละ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาทำการรีวิวกันครับว่า Gokart Pro รุ่นนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง และมันมีฟีเจอร์อะไรเจ๋งๆบ้าง ไปดูกันครับ โอเคครับสำหรับตัว Ninebot Gokart Pro นะครับสิ่งแรกเลยนะครับที่เห็นว่ามันแตกต่างจาก 2 รุ่นที่แล้วก็คือสีนะครับการดีไซน์ของมันนะครับแตกต่างกันนั่นเอง ถ้าเป็นรุ่นเดิมๆเนี่ย body มันจะเป็นสีขาว แต่ว่าพอเป็นรุ่น Pro เนี่ยครับเขาจะตกแต่งใหม่เป็น body สีดำทั้งหมดนะครับมันทำให้ดูมันเท่มัน smart ขึ้นนะครับมันดูขรึมขึ้นนั่นเอง ที่เห็นได้เตะตาอีกเลยก็คือตัวสปอยเลอร์ที่อยู่ด้านหลังนั่นเอง ซึ่งถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยจะไม่มีบริเวณสปอยเลอร์ตรงนี้นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยก็มีติดมาให้แล้วด้วย แล้วก็มีคำว่า Gokart Pro ตรงนี้เด่นมากเลยนะครับ Ninebot Gokart นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาถูกดีไซน์มาให้เล่นแบบว่า drift มันๆอยู่แล้ว ตัวของ Pro เนี่ยจะมีการเสริมเบาะด้านข้างขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะล็อกลำตัวของเราเนี่ยให้อยู่ตรงกลางไม่แบบว่าโยกไปโยกมาเวลารถมัน drift นะครับผม แล้วก็นะครับถ้ามาดูข้างหน้าสังเกตดีๆนะครับตัว paddle นะครับตัวคันเร่งกับเบรกเนี่ยจะเปลี่ยนแล้วครับเดิมเนี่ยจะเป็นพลาสติก แต่ว่าของ Pro นะครับจะกลายเป็นโลหะนะครับทำให้มันรู้สึกเหมือนกับเป็น paddle ของรถแข่งนั่นเอง แล้วก็ถ้าถัดมาอีกนิดนึงไอ้ก้อนนี้เนี่ยมันเป็นลำโพงครับสร้างเป็นเสียงเครื่องยนต์ มีให้เลือกทั้งหมด 4 รูปแบบนะครับ เสียงเป็นแบบ 1 ลูกสูบ เครื่องยนต์ 2 ลูกสูบ แล้วก็ V8 V12 แล้วก็ปรับระดับความดังของเสียงได้ด้วยนะครับ จะได้ไม่รบกวนเพื่อนบ้าน รถไฟฟ้าเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยเสียงมันเบามาก มันดังแบบวี่วี่แบบนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมาเพิ่มอรรถรสให้นั่นเอง เวลาเราเหยียบคันเร่งนะครับ มันก็จะได้ยินเสียงนะครับ มันเร่งเครื่องตาม มันจะเร่งตามนะครับผมให้มันได้ยินเสียงเครื่องยนต์สำหรับตัวโกคาร์ทคันนี้เนี่ยมันก็สามารถต่อกับแอปพลิเคชันด้วยเช่นเดียวกัน โดยแอปพลิเคชันนะครับมันก็จะบอกพวกสถานะของตัวรถนะครับ เช่นระยะทางที่เหลือวิ่งได้นะครับ อันนี้เหลือ 9 กิโลเมตรนะครับ แบตเตอรี่ที่เหลืออยู่เหลือประมาณ 50%แล้วก็อันนี้ที่น่าสนใจนะครับก็คือว่ามันสามารถที่จะล็อกรถได้ด้วย สามารถสไลด์ลงล็อกรถนะครับล็อกปุ๊บก็จะขับไม่ได้เข็นไม่ได้นะครับแล้วก็กดปุ่มเพื่อเปิดล็อกรถนะครับมันมีฟีเจอร์เสริมอื่นๆด้วยนะครับเช่นการปรับโหมดของความเร็ว ตัวนี้จะปรับได้ทั้งหมด 4 โหมดนะครับโหมดแรกเลยจะเป็นโหมด Safe Mode นะครับความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง New Rider Mode โหมดที่ 2 นะครับจะความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 18 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Sport Mode นะครับความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ 28 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ที่พีคที่สุดของคันนี้เลยครับ Track Mode ครับความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ 37 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถ้าเทียบกับรถโกคาร์ทน้ำมันแล้วเนี่ย อันนี้เนี่ยถือว่าสู้ได้สบายๆเลยครับ Gokart Pro รุ่นนี้เนี่ยมันยังมีฟังก์ชันในการปรับ Dynamic Turning ได้อีกด้วย นั่นคือความ Sensitive ว่าเราสามารถปรับนะครับให้ตัวรถเนี่ยมัน drift แรง drift เบานะครับสามารถปรับได้หมดเลยนะครับถ้าปรับสูงไปก็จะมีการเตือนด้วย อันนี้ก็คือว่าเพื่อความสะบัดของรถนั่นเองเวลาเรา drift เพื่อให้อรรถรสในการ drift เนี่ยมันเต็มที่มากขึ้นนะครับผม โอเคครับ ก็เป็นการจบการรีวิวนะครับผม Ninebot Gokart Pro หวังว่าทุกคนก็จะ enjoy กับมันนะครับผมแล้วก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ นี่นะครับก็คือการ drift นะครับของรถ Gokart Pro ผมบอกเลยว่าแบบมันมันมากๆ แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีเสียงเครื่องยนต์ด้วยนะครับ ก็คือแบบว่าแบบนี้เลยครับแบบนี้เลยครับ
ฝากกดไลค์ กด Follow เพจ Poom Paroon ด้วยนะครับ